บัดนี้ ตอนนี้เพิ่นว่าลมพัดไม่ ยังมีบ่อนหนักพัง ถือตุ้มคนอย่ามีหวังที่ทัดทานให้คงที่ ขาลมของที่เสือมุนสตินั่นวันจอยมาเที่ยวอ้อยบ่หยุดย้อนไผได้ฟังต้องอ่อนอ่อนสายสติที่เก่งกายังเสียลูกหมู่ผู้หญิง แม่ใหญ่เอ๋ยบ่อาจหยุดอยู่นิ่งอันคอยเยียงเจ้าเยียงตามใช้ความงามเป็นยาลวงหลอกผู้สายตายมวน มวนนาลีสติเสียเปรียบคือเสียแม่ลูกอ่อนใส่คมหวานกันละตอนนั่นเที่ยวปอนล่อผู้สาย ยามมันออกพิษลายเสือใหญ่บ่มีปานมานยายิงนั้นแสนกลลันวกพ้นตั้งหลายเลี้ยว สมมีที จังใจเสียวคอยปีนเกี่ยวให้มางมุลแม่ใหญ่ เมียบ่รู้จักคุณแม่ลูกสาวสิห้ามบ่กลัวย่านกันบาปกรรม ที่หนึ่งแล้วปะเติมซ้ำทวีนำอีกสนทองถึกเมียถอนคนทองจนเป่าแป้นขันเมิดเจียง เสียงเมียจ่าเมียเว่าด่าลูกสาว อยู่หุ่นวานเผยบทบาทสำนวนเสียสีแหงแทงตึกเป่ามันแสนเศร้าอังมนุ ผู้นางเมียเมาอวดโอบ่รู้แหงของความตายเมา น้ำไก่ลืมตัวกันแต่งตัว ประดับลาง ถอนปีกหางเป็นท้องแท้พระยาองค์กะไก่เจ้า สกุลไก่เป็นแผ่เนาเขาตอนคนออกว่าเจียงมันเจ็บซ้ำปวดละบุม ถือกูเมียกันหลอกต้มไม่ตกลมขี้ดินทรายนะถึงหมอตายกะข้างเหลืองกันป่วยปีบ่สดชื่น ถูกวันคืนต้องมองเศร้า ทนนอนหนาว ยในกงคอกน้ำหมอกผ้าขาดตุ่มคนคุ้มล่างกะบ่มี ผู้เป็นเมียทำบัวปีทนก่อนออกจนแปนหมดนะเท่าสีเอ้ยสร้างเป็นคนขันใจโคตรบ่ซื้อตรงดอกคงน้ำนะตอนเป็นพามนอนไข่ ตอมใจตายย้อนเมียสว บ่เสียเงินปินปัวจนว่ามุดมอดเมียนหรือถือแกล้งแซงให้ตาย ไปเกิดดงด้านไม่นั่นเกิดไม่กันหนสองเป็นองทองเที่ยวมายามซอยลูกเมียดอกทั้งบ้านละถึกเมียพันสันดานสาทา ละกรรมทำลายเติมโลหิตลังไหลซึมตามคนคนทั่วล่างทั้งมองเศร้าดอกเก้าใจ ย่านลาย ดี โอ้ ย่านแต่ทุนกันบ่ได้ทำลายชีพพอคนเยียง ขาดคำกิ่งคำลวงหลอกบ่ถอยซ้ำอ้อยเว้า พญาหงส์แสนเศร้าบ่มีเบาสิ้นง่ายถือผู้เมียทำลายคนในกายขันถอดเทือนบ่เหลือข้างเจ้าก็เชียง หากีใจอยู่นิ่งสงบเงียบตัดโศกาผูกเมตตาบ่จองเว้นต่อลูกเมียผู้ป้องลาย เมียจังไรไฟใหม่โลภมากหลาย ใจบาบิน ในตอนนั้นคนในกายที่ถือทอนบ่เป็นท้องกันดังเข้าเป็นข่าวไฟดังนกยาง ผู้เป็นเมียถอนจากล่างหวังว่าสิไปขายคนทั้งหลายที่เป็นท้องก็เปลี่ยนแปลงจนเมิดเจียง ถึงว่านางสิเพียนเลี้ยงวันผลคนละโอ้ยเกิดอีกไหมคนปีกหางท่วงทั่วกายกายเป็นขาวสาดอ่างกะย่างโกขบอปาน เท่าสี เอ้ยอยากขอบอยากไว้ลื่นบาน ลื่นคำบอกลูกสาวโต จนพารู้ทำกรรม